Early Year Sale กับ Toyota Vigo กันค่ะ วันนี้ลดสูงสุดกว่าแสนเลย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ แน่นอน เปิดหัวคลิปมาอย่างไว วันนี้มาเจอกันกับ Vigo กัน Toyota Vigo ทั้ง 3 รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของใครหลายๆคนหลายๆท่านกำลังสนใจ และยังครองใจหลาย ๆ ท่านในตลาดกันอยู่อ่ะใครกำลังตามหากันอยู่บ้างมาดูกันค่ะ วันนี้มีทั้งตัว Vigo PRERUNNER Champ นะคะ และอื่นๆมากมายเลย วันนี้มาหารราคาให้บอกเลยว่า100,000ไม่เกินใจ มาดูกันค่ะสำหรับคันแรกสุดเลยนะคะ เป็น Toyota Vigo Champ คันนี้ 4 ประตูเลย ได้ตัวปี 2013 ไปสีขาวนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าบอดี้เขาเดิมทั้งคันสวยมาก ไม่ชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีอย่างแน่นอนบอกเลยสวยงามมากๆ 100%คันนี้อยากจะบอกว่าวิ่งน้อยด้วยนะจ๊ะ คันนี้วิ่งเพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าใช้ง่ายขายคล่องนะคะสำหรับ Vigo สมรรถนะดีมาก ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ รถสักคันที่สมรรถนะดีๆเลย Vigo น่าสนใจเป็นเครื่อง VN Turbo ด้วยนะคะ แล้วโฉมนี้แบบนี้มาแบบไหนย้ำเลยนะคะ ว่าตอนนี้รถแบบนั้นเลยสวยเดิมจากโรงงานแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ปกติคันนี้อยู่ที่ 469,000 ไม่ขายค่ะ วันนี้ลดเลย 20,000 บาท เหลือ 449,000 บาท Early Sale นะคะ รีบเลยสำหรับคันนี้เท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันที่คันต่อไปกันค่ะ ไป รถโหดมากนะคะสำหรับคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ คันนี้เนี่ยฟังก์ชันจะแตกต่างนิดนึงจากคันเมื่อกี้ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Smart Cab นั่นเองค่ะ เปิดง่ายเข้าง่ายลงง่ายนะคะ แล้วบอกเลยว่าราคาดีงามมากนะคะสำหรับคันนี้เองนะคะ หน้าแชมป์สวยๆแบบนี้ใครกำลังตามหาอยู่บ้างคะวีโก้บอกเลยนะว่าลูกค้าตามหากันเยอะมากๆ แล้วตัวฮิตตัวเซลล์เลยนะคะ คันนี้ VN Turbo เช่นเดียวกันทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้จีน่าลดให้ 40,000 บาท 399,000 จัดไปเลยค่ะ คันนี้ 2.5e รีบเลยค่ะ รีบได้รีบของดีมีจำกัดนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยกันวีโก้คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงาม ใครชอบดำดุ น่าสนใจมากสำหรับคันนี้ จัดไปสีดำ EP Runner คันนี้จากปกติเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้จีน่าลดให้ 40,000 บาททันที เฉพาะคันนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นราคาจะเหลือเพียง 359,000 บาทเท่านั้นค่ะวีโก้นะพี่นะยิ่งบอกเลยว่าพี่ใช้ไปใช้ไปถ้าเบื่อง่ายเนี่ยบอกเลยว่าขายออกเนี่ยได้กำไรดีงามนะคะ พี่คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ สนใจก็รีบเลยนะคะ ในส่วนของค่างวด หากพี่ๆต้องการค่างวดถูกๆ คันนี้แนะนำเลย 3 คันนี้เรียงไปเลยนะ เริ่มต้นเลยงวดเริ่มต้นที่ประมาณ 7,000 นะคะ ถ้าใช้กรณีฟรีดาวน์นะ แต่ถ้าเกิดว่าดาวน์เพิ่มค่างวดก็โอเค ถ้าเกิดว่าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ถือว่าถูกลงอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูก ตอนนี้นี่ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.79% นะคะ เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มีรถให้ท่านเลือกมากมายหลากหลาย แล้วเซตนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นกับวีโก้นะคะ ใครอยากได้ของดีราคาถูกรีบเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นหลากหลายมากมาย ใครที่ยังไม่มีรถใช้เข้ามาหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันได้เลยนะคะ สวยถูกดีฟรีดาวน์ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศที่นี่เลยค่ะ add ไลน์ได้เลยศรีรุ่ง799 ค่ะ